โอ้เอามาตั้งกล้อง
ซอยจุ
มันไหล
ทงหน้า จ้า
คอยทาคอยทาเบิ่งมันไง หมาอยู่
ซอยจุซอยจุมา
มันนางมอมอนะ
โอ้เอาบักตาลมาปาดกินเด้อค่ะเด้อ
ไหนล่ะน้อง
อยู่ถังน้ำแข็งคุณค่ะ
ไม่เอา
กินของร่องท้องกันค่ะ แซ่บอยู่ได้บักตาลเรา
เอามา
มันจึง นุ่งเบิ่งแล้วพี่เหมียวไปตะกินบ่ได้
อันนี้เสือ
มีแต่เสือเหรอ
อืม
เหนียว
ก็จะเห็นทางน้ำแข็งทางน้ำแข็ง
อยู่ใต้คุณค่ะพี่บีด
ตายละบัดนี้
ซอยจุ
ซื้อก่อน
ยังไม่ได้จิ้มอยู่ ไปจิ้มจังว่าเราวิ่งบ่เศร้าน่ะล่ะพี่นิ้งน่ะ
ย้อนให้ครับรถบ่ให้จิ้มนี่ล่ะ
มันจอดจิ้มน่ะมันอาการดีขึ้นละเดียวนี่
เราอยาก
ไปไปจิ้ม
หวาน ตับหวาน
ไม่บาป
ปิดเบิดบ่
ขึ้นมาที่ละนางงามคุณเป้น้ำโคกมาเทไปล่ะคำแพงพี่แก้วเอามาเบิดล่ะ
โหด
นะ
ซ่อน
ไอเห็นเนี่ยแสบแล้ว
ซื้อเลขก็บ่ได้ซื้อ
ขาว ผักม่วงบ่
ม่วง
โอ้
นี่ดินี่แป้งแจวมาพร้อมย่างดี
โอ้ได้มากหรอวะ
บ่บักม่วงข่อยตัวนี้
นะ อีหลาเมื่อคืนเนี่ยฝันดีอยู่ ได้อยู่บอก
เขาท่านได้ประกาศอยู่
เอาจะมานานแท้
โอ้ซอนลงมาได้ สอบเราบอก
สอบแล้วค่ะ แต่ว่าข้างในสิจ้ะ